เปิดค่าตัวล่าสุดพัคอึนบินสื่อจับตาลุ้นพุ่งแซงหน้าฮันโซฮี จับตาพัคอึนบินจะแซงหน้าฮันโซฮีและกลายเป็นนักแสดงด้วยเงินค่าตัว300ล้านวอนต่อตอนหรือไม่ วงการบันเทิงกำลังให้ความสนใจว่านักแสดงสาวพัคอึนบิน พัค ENBIN จะมีรายได้เกิน300ล้านวอนจากค่าตัวการแสดงละครตอนหรือไม่หลังจากที่ The World of the Desert Island ทางช่องจบลงพัคอึนบินกำลังหารือกับละคร8ตอน Hyper KNIFE นี้เป็นการรับบทร้ายครั้งแรกของเขานับตั้งแต่เดบิวต์ หลังจากอ่านบทจนถึงตอนที่ 4 แล้วนักแสดงตกลงที่จะเริ่มถ่ายทำในปลายเดือนมีนาคมและขณะนี้กำลังเจรจาเรื่องของค่าตัวซึ่งจำนวนเงินที่เสนอโดย Nemu Actors ต้นสังกัดของพัคอึนบินคือ300ล้านวอนต่อนบริษัทผู้ผลิตและสตูดิโอและ Disney Plus ซึ่งเข้ามาควบคุมกำลังคิดหนักเพราะสามารถต่อรองได้จึงมีโอกาสสูงที่การตัดสินใจจะอยู่ระหว่าง250ล้านถึง300ล้านวอน ในเรื่องนี้ตัวแทนของบริษัทผลิตละครกล่าวว่าพัคอึนบินสามารถรับได้ในจำนวนที่สมเหตุสมผลเขากล่าวเสริมมันจะเป็นแบบ win-win เนื่องจากการรับรู้และกำลังซื้อเพิ่มขึ้นไม่เพียงแต่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงในญี่ปุ่นและอเมริกาเหนือด้วยเพลงฮิต We Love You Young Woo คุณทำได้ ในบรรดานักแสดงเกาหลีทั้งหมดปัจจุบันพัคอึนบินเป็นนักแสดงเพียงคนเดียวที่ขายงานแฟนมีตติ้งในต่างประเทศทั้งหมดของเธอได้หมด แต่ในทางกลับกันบริษัทการผลิตขนาดเล็กและขนาดกลางและบริษัทออกำลังแสดงความกังวลพัคอึนบินได้รับค่าตอบแทนเพียง160ล้านวอนต่อตอนสำหรับ Diva on a Deserted Island ผู้บริหารของบริษัทผลิตละครชี้ให้เห็นว่าไม่ว่างานก่อนหน้านี้จะประสบความสำเร็จแค่ไหน ก็เป็นเรื่องปกติที่จะขึ้นราคาสำหรับงานต่อไป 1.2 ถึง 1.3 เท่า แต่การเพิ่มเป็น2เท่าในคราวเดียวถือเป็นเรื่องที่รุนแรง โปรดิวเซอร์ละครที่สตูดิโอเอสกล่าวว่าฉันได้ยินมาว่าฮันโซฮีฮอนโซเอชีอีได้รับเงิน200ล้านวอนจากเจอีอองซองครีเชอร์ฉันสงสัยว่าพันอึนบินผู้เป็นดาราใน Running Man จะเหนือกว่าฮันโซฮีและก้าวไปสู่จุดสูงสุดหรือไม่